ปีที่ผ่านไปแล้วมันคลาดมันแคล้วก็ดีถมไป มีทั้งเจ็บทั้งไข้ทั้งปวดดวงใจ ก็ยังยืน
กินมีอิ่มบางมือมีอดบางมือก็ยังยิ้มสู้ ถึงมันจะหนักจะหนาก็ตื่นลืมตาให้มันหมดปี
สวัสดี ดีดีดี สวัสดี ปีใหม่สวัสดีให้ดีสมใจ สวัสดีให้ดีจริง
แล้วปีใหม่ก็มามาเพิ่มชีวิตชีวาทุกปี พรใดที่ดีๆตลอดปีนี้ให้ดีแน่นอน กินกินได้กินดีกินแซ่บอีหลีมีกินไว้ก่อน นอนนอนหลับสบายนอนตื่นสบายหายใจคล่องดี
ให้ไทยทั้งไทยโชคดี ตลอดปีนี้เป็นปีของไทย ให้ไทยทั้งไทยโชคดีตลอดปีนี้และปีต่อไป ให้การค้ามีกำไร
ให้ความรักที่เรื่อยไป ให้ชิงแชมป์ไม่มีพ่าย
นางงามสวยเกินใครใคร
ให้ดีสมใจทั้งปีใหม่เออ
ให้ไทยทั้งไทยโชคดี ตลอดปีนี้เป็นปีของไทย ให้ไทยทั้งไทยโชคดีตลอดปีนี้และปีต่อไป ให้การค้ามีกำไร
ให้ความรักที่เรื่อยไป ให้ชิงแชมป์ไม่มีพ่าย
นางงามสวยเกินใครใคร
ให้ดีสมใจทั้งปีใหม่เออ
ส ดี ดีดี สวัสดีปีใหม่ สวัสดีให้ดีสมใจ สวัสดีให้ดีจริงๆสวัสดี ดีดีดี สวัสดีปีใหม่ สวัสดีให้ดีสมใจ สวัสดีให้ดีจริงๆ
โอ้โหลูกคอนี่
สวัสดีให้ดีสมใจ ประเทศไทยจงสวัสดี สวัสดีให้ดีสมใจ ประเทศไทยจงสวัสดี
Happy New Year.
อ้าว ไม่เต้น
กินกินได้กินดีกินแซ่บอีหลีมีกินไว้ก่อน แล้วปีใหม่ก็มา ชีวิต
เอาใหม่
ชีวิตเอาใหม่ แล้วปีใหม่ก็มา ชีวิตชีวา
โอ้ยลืมอย่างเงี้ยเหรอ
ไทยทั้งไทยโชคดีตลอดปีนี้เป็นปีของไทย
อาสอง
ไทยทั้งไทยโชคดี ตลอดปีนี้เป็นปีของไทย ไม่แรงอ่ะมันดูไม่แรง ให้ชีวิต
เดี๋ยวมันไม่เหมือนต่อยมวย
นอนนอนนอน
อ่ะคนละฝั่งละ ว้าว โอ้ หลุดรีเฟก บอกพ่อเลยเออ
เอาเหนือ
อ๋อเหรอ ไม่เห็นนะ
นี่อย่าเร็วดิ
ออกเยอะๆต้องออกเยอะๆนะจะบอกมาตอนแรกก็เกรงใจ
มันต้องทำยังไงนะจังหวะขาไม่เคยเต้นด้วย
เนี่ย เท่อะ ประกอบข้างหน้า อะไรนะ ประกอบข้างหน้า
โหด้วยโหด้วย
เออเอาโหตัดโหได้
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ยิ้มหรือยังยิ้มหรือยังยิ้มยิ้ม ยิ้มทำเซเย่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  no เลื้อยด้วยเลื้อยไปข้างหลังเลยเลยโอเค ดูเลย พี่พี่นุ้ยยิ้ม